สวัสดี FC มาพบกับสาวยู้แล้ว วันนี้สาวยู้ก็พา FC มาดูบรรยากาศหมู่บ้านแคมทาง หลังจากฝนตกแล้วก็ประมาณนี้ละ ถนนหนทางก็จะเลอะเปื้อนโคลนหน่อยนึง ฝนกลับมาอีกแล้ว กำลังตกมา เดี๋ยวเบิ่งว่าสาวยู้จะออกไปวิดบ่ทางเส้นนั้น ย้านฝนมาถล่มก่อน เขามาซื้อเครื่องแล้วเขาก็ข้ามเมือ ขี่เฮือเมือ น้ำท่วมละ น้ำท่วมทางเข้าบ้านละ เขาออกมาซื้อเครื่องแล้วเขาก็พายเฮือเข้าไป ไป ฝนมา ฝนมา ข้าวนากำลังงามเลย แต่กี้บ้านนี่ไผก็บ่กล้าเข้ามา มันเป็นป่าฮก แคมทาง ป่าดงเถื่อน แล้วบัดนี้ชาวบ้านเขาขยายบ้านนะ เขาก็ออกมาอยู่ มันก็เลยแปนแน่ ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้เป็นตาย้าน โอ้ย มาเจอทางลำบากแล้ว เอา ทุกคนมาลุ้นนำกันว่าสาวยู้จะผ่านไปได้บ่ ยังอีกด่านหนึ่งแล้ว ด่านนี้ยังอีกด่านหนึ่งอีก มันเป็นทางตม ดินเตียวเตียวเตียว ถ้าบ่ได้แท้ก็ล้ม เด้ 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 กำลังล้ม โอ้ โอ้ ยังอีกด่านข้างหน้าแฮงเต็ก อันตราย ฝนมาแล้วถือว่าจูงรถขับบ่ได้ เด้อ สิไปได้แนวใดล่ะบัดนี้ เอ้า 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 ฝนก็กำลังมา ต้องออกให้วิดก่อนฝนมา ถ้าฝนเฮาออกวิดแล้วก็พู้น เบิ่งเอา FC ถนนหนทางน่ะเป็นตาไหม ค่อยไปนะจ๊ะ ตอนนี้สาวยู้ก็บ่ได้เร่งรถ ค่อยลงเลย ถ้าฝนมานี่ออกบ่ได้นี่ ล้มอีกครั้ง เหมือนครั้งก่อนแล้ว ยางอีกด้านหนึ่ง แต่บ่หนาส่ำนี้ ขึ้นโนนไปหั่นมันมีเนาะ เขาออกมาอยู่ เขาพากันปลูกบ้านปลูกตูบ นั่นดิ มันก็บ่ได้เป็นตาย้าน แต่กี้มีแต่ป่า ไผสิกล้าอยู่ คนกำลังกระหน่ำมา บ้านคน ไปไสบ่ได้เลย ช่วงนี้มีแต่ฝน ฝน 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 บ่มีฮอดคลิปจะเอาลงอีกที ยอดวิวก็ตก คนเบิ่งบ่ฮอด บางคลิปคนเบิ่งบ่ฮอด 20 ครั้งแล้วยังบ่อยากมี โอ้ย ฝนมาแล้ว FC เดี๋ยวๆ วิดโนนนี่สาวยู้ก็จะสวมเสื้อ เอ้า ไปทางไหน สวมเสื้อกันฝน เดี๋ยวจะปิดคลิปนะ บิดนี่ก่อน เพราะมันมีหมา มีหมาร้าย เขาเลี้ยงหมาตัวใหญ่ๆ ไปเฝ้าสวน มันได้ยินเสียงรถมอไซค์มันกระโดดออกมา แต่ยู้ย้าน เราต้องไป โอ้ย ย้านแฮงขนาด ถ้ามันแดดประมาณ 2-3 วันกะบ่เป็นหยังเนาะ มันก็ปกติ โอ้ ฝนเห็นบ่ ตั้งเค้ามาแล้ว นี่คือหมู่บ้านของเรา เราต้องเปียก ถ้าเราไม่ใส่เสื้อ ปล่อยมันเลย ห้ามเหยียบเบรก ห้ามกำเบรกมือ ถ้าซั้นมันจะล้ม เทคนิคการขับมอไซค์เวลาเราไปเจอโคลน เจอตม เทคนิคคนเดียวนะ เทคนิคคนเดียว สาวยู้คิดคนเดียว ใช้คนเดียว คนอื่นบ่รู้ เพราะผ่านมาเคยทำรถล้มมา เกิดอุบัติเหตุ โอ้ย ฝนมาแล้ว ถึงทางยางแล้วเราก็สวมเสื้อกัน FC สาวยู้ฝนมาแล้ว สาวยู้จะขอปิดคลิปเด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปต่อไป เดี๋ยวฝนมาแล้ว เห็นไหม สาวยู้จะสวมเสื้อกันฝน บ๊ายบาย พบกันใหม่ครั้งต่อไป คลิปสั้นๆ จ้า ฝนมา